สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางของในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 31 นะครับเดือน 5 2567 นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็คืนนี้นะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะเพราะว่า หุ้นดาวโจนส์นี่อาจจะหยุด 2 วันนะครับพี่ๆเนาะอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับปิดเสาร์อาทิตย์เนาะแนวทางหุ้นนะครับคืนนี้ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ขอให้แตก 3 ตัว 2 ตัวเน้นๆก็แล้วกันนะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับลาวกาชาดนะครับก็ถือว่าเฮงๆนะครับลาวกาชาดผมให้ 3 กับ 7 รูด 3 ผลที่ออก 9 4 3 4 5 ใครรูดที่ 3 เข้าไปที่ 3 4 4 3 นะครับเน้นๆนะครับผม ดาวโจนส์ VIP ให้ 0 กับ 4 นะครับผลที่ออก 5 5 3 3 กับ 80 นะครับของเรา 80 ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะใครรูดที่ 0 นะครับเข้าไปที่ 80 นะครับก็มาสายรูดนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับให้ 3 กับ 4 รูด 3 ผลที่ออก 148 กับ 06 นะครับพี่ๆอันนี้ก็เน้น 30 กับ 40 อันเนี้ยผมเสียดายที่ ผมจับตัวเด่นมาผิดนะครับพี่ๆสังเกตดูได้ว่าผมจะเน้น 30 กับ 40 ก็คือ 0 เนี่ยก็ถือว่าเด่นนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าผมมอง 3 กับ 4 นั้นเด่นกว่านะครับก็เลยเลือก 3 กับ 4 มาวิ่งรูดนะครับถ้าเกิดเอา 0 มาวิ่งรูดนะครับก็อาจจะมาสายรูดนะครับผม 3 ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 48 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางเลขเด่นนะครับกับสายรูดได้เฮกันนะครับเมื่อคืนนี้ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ ขอให้เฮงๆปังๆตั้งแต่ ลาวกาชาดก็แล้วกันนะครับ ลาวกาชาดผมได้เลข 2 กับเลข 8 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 8 83 84 85 23 24 25นะครับ3ตัว284นะครับพี่ๆ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเนาะน้องแอดก็มากับสายฝนนะครับเนาะก็ บางท่านนะครับหรือว่าบางโรงงานเนาะก็อาจจะหยุดนะครับ3วันนะครับพี่ๆเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเนาะก็ขอให้พักผ่อนนะครับอย่าง เต็มที่นะครับหรือว่าท่านใดที่ไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับวันหยุดนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับก็ได้เลข 2 กับเลข 8 เหมือนกันนะครับพี่ๆรูดที่ 8 นะครับผมรูดที่8เนาะเมื่อคืนนี้มา 80 นะครับ 83 85 89 20 23 25 3 ตัว 283 นะครับผม นี่ครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์เนาะ ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 นะครับพี่สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 2 24 25 29 84 85 89 3 ตัว 829 นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบดึกนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับค่ำคืนนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับผมลงไว้น่าจะประมาณ2หรือ3วันแล้วนะครับเนาะก็ท่านใดที่สนใจแนวทางรัฐบาลไทยก็ไปย้อนรับชมดูได้ในหน้าช่อง YouTube นะครับผมส่วนแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวตอนเช้านะครับตอนเช้าผมจะลงให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยแนวทางเลขธูปนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ